เทคโนโลยี IOT โดยลูกเด็กคุณชาย หกทับหนึ่ง ครับ
ความหมาย
การทำให้อุปกรณ์รอบตัวสามารถเชื่อมโยงกันผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ทำให้ควบคุมและบังคับตามต้องการผ่านอุปกรณ์นั้น ๆ ได้ เช่น การควบคุมทิศทางของพัดลมผ่านโทรศัพท์มือถือ การควบคุมโดรนถ่ายรูปผ่านโทรศัพท์ การเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์มือถือ
ประโยชน์ หนึ่ง รวดเร็ว ประหยัดเวลา ใช้เวลาว่างทำอย่างอื่นได้ สอง มีประสิทธิภาพสูง ไม่ต้องพึ่งคน สาม สะดวกสบาย ไม่จำเป็นต้องคอยเฝ้าดู
โทษ หนึ่ง ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะใช้งานไม่ได้ สอง ความปลอดภัยทางด้านซอฟต์แวร์ เนื่องจากใช้อินเทอร์เน็ต จึงไม่สามารถป้องกันข้อมูลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวอย่าง สมาร์ทวอทช์ หนึ่ง เชื่อมต่อข้อมูลกับโทรศัพท์มือถือ สอง เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ สาม วัดอัตราการเต้นของหัวใจ สี่ วัดก้าวเดิน ห้า แจ้งเตือนข้อความ สายเรียกเข้า เอส เอ็ม เอส
จัดทำโดย
ผมนายเอกรัฐ บิลาเต๊ะ เลขที่สี่
ผมนายธารดล ใจอ๋อง เลขที่ห้า โสดครับ
ผมนายปริญญา คนเรียน เลขที่ ยี่สิบสาม
ผมนาย Sun Akkarasin ศรีสงฆ์ เลขที่ ยี่สิบหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ครับ